สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้แดดจัดครับ แดดจัดครับแต่มีเมฆนะครับมีเมฆมากนะครับ แต่ร้อนอบอ้าวมาก เชื่อว่าช่วงบ่ายๆฝนคงจะตกนะครับ ดูบรรยากาศ ทุเรียนครับ อากาศแบบนี้นะครับ อากาศแบบนี้ ร้อนอบอ้าวแบบนี้ ถ้าเป็นทุเรียนใบอ่อนนะครับ ใบอ่อนที่ยังไม่บานนะครับ เขาก็จะดู ห่อเหี่ยวครับ ดูเหี่ยวๆเหมือน ทุเรียนขาดน้ำนะครับ ดูแล้วไม่สดชื่นนะครับ ไม่ต้องไปตกใจนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมาก ใบก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูฮะ ไม่สดชื่นนะครับไม่สดชื่น นะครับ แดดอบอ้าวมากครับร้อนมากก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ บางคนตกใจทุเรียน ของเราเป็นโรคอะไรไหมนะครับ ขาดสารอาหารอะไรไหม ไม่ต้องไปตกใจนะครับ เป็นเพราะว่าอากาศร้อนนะครับอากาศร้อนมาก ร้อนจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะแทงยอดนะครับ ใบก็โดนหนอนโดนแมลงกัดกินนะครับ นิดหน่อยไม่ว่ากันนะครับ นิดหน่อยไม่ว่ากัน แต่ยอดก็จะอวบมากนะครับพุ่งฮะ หอยตั้งตรงอย่างนี้นะครับ ยอดทุเรียนตั้งตรงนี้เขาก็เจริญเติบโตต่อเนื่องนะครับ ถ้ายอดงอ เมื่อไหร่ก็แสดงว่าระบบรากมีปัญหานะครับ อากาศร้อนๆครับต้นนี้ปลูกใกล้ ต้นลำไยนะครับ เดี๋ยวก็โตสักพักหนึ่ง ลำไยต้นนี้ก็คงจะหมดอนาคตครับต้องถูกกำจัดครับ ก็จะเหลือไว้นิดหน่อยนะครับไม่ให้บังแสงนะครับ แต่ก็โตจริงๆแล้วลำไยต้นนี้ก็ต้องถูกกำจัดออกครับ เป็นลำไย กะโหลกครับเนื้อบางครับแต่ก็จะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์นะครับ วันนี้ครบรอบนะครับครบรอบ1ปีนะครับ1ปีของทุเรียนที่1ปีของ ลมพายุเข้านะครับ ลมพายุเข้าวันที่31มีนาคม2564ครับ ทำให้ต้นทุเรียน ต้นนี้ครับที่เหลือแต่ตอนะครับ ซึ่งกำลังมีลูกดกนะครับลูกสวยนะครับ ก็ล้มแล้วก็ ตายไปในที่สุด หลังจากนั้นแล้วก็มาปลูกทุเรียนต้นนี้ แทนนะครับ แทนต้นที่ตายไป ไม่งามนะครับผมก็เลยตัดยอดนะครับ นะ ตัดยอดออก เพื่อกระตุ้นโตนะครับ นิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งอยู่ยอดนิ่งอยู่ผมก็เลยตัดยอดนะครับ ตอนนี้ตัดเยอะนะครับ ตอนนี้เป็นกิ่งข้างนะครับ ซื้อกิ่งพันธุ์มากิ่งข้าง ดูฮะ ยอดที่ทำหน้าที่เป็นประธานก็ กำลังไปได้สวยนะครับ เมื่อสักครู่ นับทุเรียนนะครับ นับทุเรียนว่าตั้งต้นเหลือทั้งหมดเท่าไหร่นะครับสำหรับต้นที่ อายุเยอะที่สุดในสวนนี้นะครับ12 ปีนะครับ12 ปีย่าง13 ปีครับพอปีปลูก เมื่อปลายปี52ครับ ตอนนี้65นะครับก็ตีสัก13 ปีแล้วกันครับ นับแล้วเหลือ51ลูกครับ ตัวนี้51ลูก นะครับเช้านี้ร่วงเยอะมากนะครับ ลูกใหญ่มากแล้วก็ ร่วงนะครับ เสียดายครับ ดูว่า ถ้าท่านเห็นคลิปตรงนี้นะครับ เคยดูคลิปก่อนๆกิ่งนี้ก็จะมีอยู่4ลูกนะครับ4ลูก ตอนนี้เหลือ2ลูกแล้วนะครับ เช้านี้หล่นไปลูกหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้หล่นลูกนี้ก่อนนะครับ เช้านี้สดๆร้อนๆนะครับ ลูกใหญ่แล้วนะครับลูกใหญ่กว่านี้อีกนะครับที่หล่นเช้านี้ ทยอยทยอยไปนะครับ ปัญหาก็คือเขา ใบก็มีปัญหาครับใบมีปัญหาแล้วก็ เขา สลัดใบเก่าทิ้งนะครับ ดูข้างล่างก็รู้นะครับสลัดใบเก่าทิ้งเยอะมาก ตอนนี้ก็เคยมีกิ่งละ 3-4 ลูกกิ่งละ 3-4 ลูกร่วงหมดครับ เหลือกิ่งละลูกครับบางกิ่งก็ไม่เหลือเลยนะครับ ตอนนี้เหลือ51ลูกครับ มาดูยอดสุทธิครับว่าตอนนี้ก็จะให้เรา ให้ผลผลิตเราทั้งหมดเท่าไหร่แน่ ชมกันต่อไปครับ โอเคครับคลิปนี้ท่ามกลางอากาศร้อนๆก็ พามาชม การเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับ ดูต้นนี้ กำลังไปได้ดีนะครับ ถูกแมลงกัดกินบ้างครับแมลงปีกแข็งตัวเล็กๆดำๆฮะ เห็นก็ บี้มันไม่ทันครับ ตอนนี้อายุไม่ถึงปีนะครับ ปลูกเดือนกรกฎาสิงหาส่วนใหญ่จะปลูกเดือนกรกฎาสิงหานะ เพราะว่าหลังจากที่ โดนพายุเล่นงาน ตัวนู้นก็กำลังไปได้สวยนะครับ เดิมทีก็มีมะม่วงนะครับมะม่วงเขียวใหญ่ นะครับ มะม่วงเขียวใหญ่ล้มแล้วก็จะการปลูกทุเรียนแทนซะเลยนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ พาชมกันนี้นะครับเดี๋ยวร้อน ขอบคุณครับ